สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน หลายๆท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ก็จะต้องตระหนักนิดนึงค่ะว่าต้นไม้แบบไหนที่ปลูกแล้วจะนำภัยมาให้กับผู้ที่ปลูกหรือผู้ที่เป็นเจ้าของสำหรับลักษณะต้นไม้ที่จะนำภัยหรือความเดือดร้อนมาให้กับผู้ที่ปลูกเจ้าของที่ปลูกหรือว่าบุคคลต่างๆที่อาศัยอยู่ในครอบครัวก็จะเป็นลักษณะดังต่อไปนี้นะคะข้อแรกก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่ปกคลุมทั้งบ้านค่ะเพราะว่าจะทำให้เกิดความชื้นภายในบ้านทำให้เป็นบ่อกเกิดของแหล่งสะสมของเชื้อโรคสิ่งสกปรกต่างๆรวมไปถึงพวกเชื้อราก็จะทำให้เกิดปัญหากับตัวบ้านแล้วก็โครงสร้างของบ้านทำให้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะคะเสี่ยงต่อการเกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่นต้นจามจุรีต้นมะขามหรือว่าต้นไทรประมาณแบบนี้ค่ะ ข้อที่2ลักษณะต้นไม้ที่ปลูกนั้นจะมีการเจริญเติบโตที่เร็วแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาได้มากมายค่ะรวมไปถึงมีรากที่ใหญ่แข็งแรงแล้วก็ชอนชัยเป็นวงกว้างเช่นต้นพิกุลที่เขามีรากแข็งแรงแล้วก็สามารถชอนชัยดันพื้นดินหรือว่าลานปูนซีเมนต์ที่ปลูกทับอยู่นะคะจนทำให้เกิดการแตกแยกแล้วก็อาจจะดันพื้นดินทำให้ตัวอาคารหรือบ้านเราที่อาศัยอยู่ค่ะเกิดความเสียหายได้ นอกจากนั้นก็มีต้นไม้ที่มีใบเยอะแยะมากมายแล้วก็ร่วงหล่นง่ายเช่นใบของต้นขนุนนะคะที่จะต้องเป็นภาระให้กับผู้ที่ปลูกหรือผู้ที่เป็นเจ้าของต้องมาทำการเก็บกวาดแล้วก็เดือดร้อนในการที่จะต้องดูแลรักษาความสะอาดตลอดเวลาอาจจะเป็นต้นขนุนหรือต้นหูกระจงค่ะที่มีใบตกร่วงหล่นบ่อยมากนะคะข้อที่3เป็นต้นไม้ที่มีพิษเช่นต้นสาวน้อยประแป้งซึ่งน้ำยางไหลออกมาตามใบแล้วก็ข้อจะมีสารพิษที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลตค่ะที่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังถ้าเข้าตาก็จะไปทำลายกระจกตาแล้วก็ยังทำให้ระบบทางเดินหายใจผิดปกติอาจจะเกิดอาการตัวบวมนะคะแล้วก็ เป็นอันตรายได้ทั้งกับคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆหรือแม้กระทั่งต้นยี่โถค่ะที่ดอกไม้จะมีสีสันสวยงามแต่ทุกส่วนของต้นยี่โถก็จะเต็มไปด้วยพิษที่ร้ายแรงโดยเฉพาะพิษจากน้ำยางจะส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาทแล้วก็ระบบหัวใจและถ้าหากว่าเด็กๆเผลอรับประทานหรือกินเข้าไปจะทำให้ปวดหัวหัวใจเต้นช้ากล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงานและหัวใจหยุดเต้นได้ รวมทั้งต้นไม้ที่มีหนามแหลมคมเช่นพวกอากาเว่หรือว่าต้นกระบองเพชรต่างๆที่อาจจะทิ่มแทงตำมือหรือว่าอวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของเราทำให้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เป็นภัยนำความเดือดร้อนมาให้กับเจ้าของหรือผู้ที่ปลูกอย่างเราได้ค่ะส่วนข้อที่4ก็คือต้นไม้ที่มีกิ่งเปราะหรือว่าหักได้ง่ายเมื่อตกหล่นใส่คนก็จะทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือถ้าหากว่าร่วงหล่นใส่บ้านเรือนก็จะทำให้เกิดการพังเสียหายหรือร่วงหล่นใส่รถก็จะทำให้รถเราเสียหายได้เช่นเดียวกันค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ เป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นแรง ฉุนมาก เช่นต้นพญาสัตบรรณหรือที่เรารู้จักกันดีว่าต้นตีนเป็ดนะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่เมื่อถึงเวลาเขาออกดอก ก็จะมีกลิ่นที่ฉุนมาก ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเหม็นจนทนไม่ไหว และบางคนก็ทำให้เกิดการแพ้ค่ะ มึนศีรษะปวดหัว และบางคนก็มีภูมิแพ้ร่วมด้วย เนื่องจากว่าได้รับกลิ่นที่แพ้ตรงนี้เข้าไปนะคะ ซึ่งต้นไม้ที่มีดอกและมีกลิ่นที่รุนแรงแบบนี้ ก็อาจจะมีพวกอุตพิดวาสนา แล้วก็ต้นไม้อื่นๆค่ะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็ได้รับทราบเกี่ยวกับลักษณะต้นไม้ต่างๆที่ไม่ควรจะปลูก เพราะว่าถ้าปลูกแล้วก็อาจจะนำภัยหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าของที่ปลูกหรือว่าผู้ที่อยู่อาศัยได้ รับชมคลิปวิดีโอนี้กันไปแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กรุณาเข้ามาติดตามรับชมค่ะ